หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราว่ากันต่อครับท่านผู้ชม มาดูประเด็นใหญ่ก็มาไล่เรียงรายละเอียดในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งนัดอ่านคำวินิจฉัยเมื่อวาน คู่ความที่ไปเนี่ยนายกมอบหมายให้เลขาธิการนายกหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชไปเป็นผู้แทนขณะที่ผู้ร้องสี่สิบสวมีสวสามคนไปนั่งฟังคำวินิจฉัยเมื่อวาน โดยศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตั้งแต่ประเด็นแรกก็คือมีอำนาจรับเอาไว้พิจารณา แล้วต่อมาก็ไล่เรียงประเด็นสำคัญตามคำร้องก็คือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญท่านผู้ชม มันมีอยู่สองข้อด้วยกันก็คือรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบวงเล็บเออหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ และหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า โดยที่รัฐธรรมนูญระบุ ให้นำมาตรฐานจริยธรรมทางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ และอื่นๆมาใช้กับคณะรัฐมนตรี มาตรฐานจริยธรรมข้อสามวรรคสอง ระบุว่า
มาตรฐานทาง
จริยธรรมนี้ให้ใช้บังคับแก่คณะรัฐมนตรีด้วยอันนี้คือพื้นฐาน
ค่ะ
การจะโยงมาถึง กรณีของคุณเศรษฐา ข้อเจ็ดกำหนดเอาไว้ในมาตรฐานจริยธรรมว่าต้องถือประโยชน์ของชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อแปดกำหนดว่า
ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตัวเองหรือผู้อื่นหรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
และข้อสิบเอ็ดกำหนดว่า
ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมทั้งนี้ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม
และข้อสิบเจ็ด
กำหนดว่าไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดการเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
ข้อสิบเก้า
กำหนดว่าไม่คบหาสมาคมกับผู้ประพฤติผิดทั้งหลายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้น ศาลรัฐธรรมนูญบอกเลย ข้อเจ็ดข้อแปดข้อสิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดข้อสิบเก้า ห้าข้อเลยเกี่ยวกับจริยธรรมทางการเมืองว่า มันมีตรงไหนกำหนดเอาไว้ แล้วก็อธิบายเรื่องใครฝ่าฝืน มาตรฐานจริยธรรม ถือว่ามีลักษณะร้ายแรงต้องเป็นอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญยังไล่ข้อกฎหมาย อ้างว่าปรากฏเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญตามคำปรารภของรัฐธรรมนูญนี้หมายถึงอ้างไปถึงคำปรารภรัฐธรรมนูญเลยว่า
วางกลไกป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้ผู้บริหารที่ปราศจากหนึ่งคุณธรรมสองจริยธรรมสามธรรมาภิบาล
เข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองหรือใช้อำนาจตามอำเภอใจ
จึงได้บัญญัติคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเอาไว้ตามรัฐธรรมนูญ และยังกำหนดเพิ่มเติม ยิ่งกว่าสส หมายถึงคุณลักษณะต้องห้ามกำหนดเอาไว้เข้มข้นยิ่งกว่าสส ทั้งนี้ทั้งนั้น สอดคล้องกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญต้องการให้บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งตำแหน่งรัฐมนตรี ต้องมีคุณสมบัติสูงกว่า
บุคคลที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็อ้างไปถึงรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ เป็นกรณีความซื่อสัตย์สุจริตในภาพรวมของบุคคลที่ปรากฏต่อสังคม รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า
เป็นกรณีเฉพาะเจาะจงที่กำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรม
คำวินิจฉัย ในส่วนข้อเท็จจริงเมื่อสักครู่คือข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายมีอีกประเด็นหนึ่ง คุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้รับสนองพระบรมราชโองการต้องรับผิดชอบในกิจการที่ตัวเองลงนามรับสนอง โดยความรับผิดชอบนี้ประกอบด้วยสามข้อหนึ่ง ถูกต้องตามแบบพิธีหรือกระบวนการได้มาโดยถูกต้องสมบูรณ์สอง เอกสารที่นำขึ้นกราบทูล สามสารถที่ถูกต้องและความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมาย มาถึงข้อเท็จจริง คุณวิรุณแสงเทียนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อ่านคำวินิจฉัยว่า ข้อที่จริงฟังได้ว่านายพิชิตชื่นบานซึ่งก็หมายถึงผู้ถูกร้องที่สอง
เคยต้องโทษตามคำสั่งศาลฎีกา
ที่วินิจฉัยว่า
เสมียนทนายความที่ทำงานประสานงานให้ผู้ถูกร้องที่สองก็คือคุณพิชิตนำถุงกระดาษใส่เงินสดพร้อมให้เจ้าหน้าที่ของศาลฎีกาโดยที่รู้หรือควรรู้ว่าภายในถุงกระดาษนั้นมีเงินสดอยู่
อืม
และผู้ถูกร้องที่สองก็คือคุณพิชิตมีพฤติการที่เชื่อได้ว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำดังกล่าวด้วยการลักษณะเป็นตัวการร่วมมีเจตนาจูงใจให้เจ้าหน้าที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำการโดยไม่ชอบด้วยหน้าที่
ที่อาจเชื่อมโยงไปถือเป็นประโยชน์แก่จำเลยในคดีนั้นซึ่งเป็นลูกความของนายพิชิต การกระทำดังกล่าวเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลละเมิดอำนาจศาลและน่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน ผู้ถูกร้องที่สองก็หมายถึงนายพิชิต
ซึ่งประกอบอาชีพทนายความและที่ปรึกษากฎหมาย
ย่อมตระหนักดีว่า
การกระทำดังกล่าวจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันศาลยุติธรรมและจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในอำนาจตุลาการ
ศาลจึงลงโทษสถานหนักให้จำคุกผู้ถูกร้องที่สองก็หมายถึงคุณพิชิตกับผู้ถูกกล่าวหาอื่นรวมสามคนคนละหกเดือนเมื่อปีห้าสอง และกรรมการบริษัทสภาทนายความยังเห็นว่านายพิชิต ถูกลงโทษในคดีละเมิดอำนาจศาลตามคำสั่งศาลฎีกาเป็นการกระทำที่ไม่เคารพยำเกรงอำนาจศาลทำให้เสื่อมเสียอำนาจศาลหรือพิพากษาเป็นการกระทำผิดตามข้อบังคับสภาทนายความ แล้วก็ให้ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ นี่ ฟังตรงนี้นิดหนึ่ง
จริงรับฟังได้ว่าผู้ถูกร้องที่สองเคยต้องโทษตามคำสั่งศาลฎีกาที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่วินิจฉัยว่าเสมียนทนายความที่ทำงานประสานงานให้ผู้ถูกร้องที่สองนำถุงกระดาษใส่เงินสดมอบให้เจ้าหน้าที่ของศาลฎีกาโดยที่รู้หรือควรรู้ว่าภายในถุงกระดาษนั้นมีเงินสดอยู่ และผู้ถูกร้องที่สองมีพฤติการที่เชื่อได้ว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำดังกล่าวด้วยในลักษณะเป็นตัวการร่วม โดยมีเจตนาจูงใจให้เจ้าหน้าที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ที่อาจเชื่อมโยงไปเป็นประโยชน์แก่จำเลยในคดีหมายเลขดำที่อม หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นลูกความของผู้ถูกร้องที่สองการกระทำดังกล่าวเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลเป็นความผิดละเมิดหน้าศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบเอ็ด อนุมาตราหนึ่งและมาตรา สามสิบสาม ประกอบประมวลกฎหมายยามาตรา แปดสิบสาม และน่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน
นั่นท่านผู้ชมฟังเสียงคำอ่านคร่าวๆแล้วข้อเท็จจริงประการต่อมา ต่อมามีพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่หนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็หมายถึงคุณเศรษฐา และมีพระราชโองการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีฉบับลงวันที่หนึ่งกันยายนหกหกไม่ปรากฏชื่อผู้ถูกร้องที่สองหรือนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีแต่ ในพระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งและแต่งตั้งรัฐมนตรีฉบับใหม่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ด ผู้ถูกร้องที่หนึ่งคือนายเศรษฐา นำความกราบบังคมทูลควรปรับคณะรัฐมนตรีบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อข้าราชการ ปรากฏชื่อนายพิชิตผู้ถูกร้องที่สอง เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีมูลที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเฉพาะตัว เพราะเหตุ หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์สอง
มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ซึ่งอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า อันเนื่องมาจากการแสดงชื่อนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี ที่ผู้ร้องกล่าวอ้างว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งก็หมายถึงคุณเศรษฐา ควรรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่า
ผู้ถูกร้องที่สองก็คือนายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ตามเหตุผลที่ศาลระบุไว้ในข้อเท็จจริง
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้า
แม้ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะมีความเห็นว่าการถูกลงโทษตามคำสั่งศาล ให้จำคุกในคดีนั้นพ้นโทษเกินสิบปี ถือเป็นข้อยกเว้นที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรีแต่
ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาดังกล่าวเป็นการให้ความเห็นที่จำกัดเฉพาะกรณีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น
รัฐธรรมนูญมาตราหกสิบอนุมาตราหกประกอบมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดเท่านั้น แต่ไม่รวมถึงลักษณะต้องห้าม
ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบอนุมาตราสี่และอนุมาตราห้า
ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อเท็จจริงก็คือ เมื่อแต่งตั้งรัฐมนตรีครั้งแรกไม่ปรากฏชื่อนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี แต่ภายหลังเมื่อมีการปรับรัฐมนตรีผมปรับคำนิดหน่อยนะฮะ นายพิชิตได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว จึงมีเป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ต้องพิจารณาก่อนว่านายเศรษฐาทวีสิน
รู้หรือควรรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติการของนายพิชิตตามที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนหรือไม่
จากการไต่สวนนายเศรษฐาและเลขาธิการคณะรัฐมนตรีณัฐจารินนันทศิลป์โดยสรุปก็คือมีการชี้แจงว่ามีการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างไร ศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นว่ากระบวนการดังกล่าวเป็นที่แน่ชัดว่า คือ โดยสรุปก็คือข้อเท็จจริงเนี่ย มีการตรวจสอบ แล้วก็มีการเสนอไปที่กฤษฎีกา จัดทำเอกสารสรุปการตรวจประวัติรายงานต่อคุณเศรษฐาเพื่อนำความกราบบังคมทูล
แต่งตั้งรัฐมนตรีต่อไป
กระบวนการนี้แน่ชัดว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งคือนายเศรษฐา
ย่อมต้องทราบถึงประวัติอันรวมถึงคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของนายพิชิตจากเอกสารสรุปการตรวจสอบประวัติที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอขึ้นมา
และในคำชี้แจงแค่ข้อกล่าวหาของคุณเศรษฐาเอง ยังได้ชี้แจงไล่เรียงรายละเอียด ซึ่งเป็นประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเกี่ยวกับคดีที่เคยถูกจำคุก การลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ มาพิจารณา ไม่มีพฤติการหรือการกระทำอื่นใด ซึ่งจะถูกหยิบยกมาโต้แย้ง ไม่พบว่านายพิชิตมีพฤติการกระทำอื่นใดเป็นพิเศษที่ถูกฟ้องเป็นคดีอาญา จึงเป็นกรณีที่นายเศรษฐา ได้พิจารณาข้อเท็จจริงแล้ว
และใช้วิจารณญาณในการวินิจฉัยเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของนายพิชิตผู้ถูกร้องที่สองแล้วเห็นว่าผู้ถูกร้องที่สองก็คือนายพิชิตไม่ได้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้แต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
นี่ และข้อต่อมา ข้อนี้คุณอุดมสิทธิวิรธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านว่า พิจารณาต่อไปว่านายเศรษฐาทวีสิน รู้หรือควรรู้ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับพฤติการของนายพิชิตดังกล่าวแล้ว แต่ยังเสนอชื่อนายพิชิตแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี เป็นกรณีที่นายเศรษฐา ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติหรือไม่ เห็นว่า พฤติการของผู้ถูกร้องที่สองก็คือนายพิชิตถูกลงโทษจำคุกและถูกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ เป็นการทำให้เสื่อมเสียแก่สถาบันและวิชาชีพทนายความ
เป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความอย่างมาก
เป็นการแสดงว่า
เป็นผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่
อาตรงนี้สำคัญ เพราะความหมายของคำว่าซื่อสัตย์และคำว่าสุจริตศาลรัฐธรรมนูญระบุว่า
มิใช่เป็นเพียงเรื่องของการกระทำทุจริตหรือประพฤติมิชอบโดยเท่านั้น
แต่
ต้องให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาเชื่อถือได้ซึ่งต้องเป็นการทำให้วิญญูชนทั่วไปทราบและยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่หากเป็นหรือไม่เป็นเช่นนั้นย่อมถือได้ว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
จะเห็นว่า คือวินยูชนทั่วไปทราบ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ก็เท่ากับว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ข้อที่จริงนั้นต้องเป็นที่รู้อยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลหรือเงื่อนไขใดหรือเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้อีก เมื่อนายพิชิตมีลักษณะต้องห้าม การที่นายเศรษฐาเสนอชื่อนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี ย่อมปฏิบัติมิชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
เพราะเสนอบุคคลที่ไม่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
แม้นายเศรษฐาจะอ้างว่า
ตนมีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจมีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัดไม่มีความรู้ด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์จึงไม่อาจวินิจฉัยว่านายพิชิตเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเป็นข้ออ้างที่รับฟังไม่ได้เพราะ
นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของฝ่ายบริหารทุกการตัดสินใจมีผลกระทบต่อบ้านเมืองจึงต้องมีความรับผิดชอบในทุกการกระทำ
ประกอบกับการพิจารณาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและความน่าเชื่อถือไว้วางใจต่อสาธารณชนเป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัด
ในลักษณะภาวะวิสัย
ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย
ที่ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญหรือประสบการณ์โดยเฉพาะ
ศาลรัฐธรรมนูญระบุว่า
เพียงความตระหนักรู้ถึงมาตรฐานเยี่ยงวินยูชนหรือบุคคลทั่วไปในสังคมก็เพียงพอต่อการวินิจฉัยได้แล้ว
เมื่อผู้ถูกร้องที่หนึ่งเป็นน้ำเตร เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการนำความก่อบังคมทูลทั้งที่มีข้อเท็จจริงประจักษ์ชัดว่าเป็นกรณีต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่
โดยไม่ได้ใช้วิจารณญาณเยี่ยงวินยูชนหรือแม้คำนึงถึงมาตรฐานบุคคลทั่วไป
และไม่คำนึงถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ การที่นายกจะเสนอบุคคลใดแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีไม่ได้อาศัยเพียงเฉพาะความไว้วางใจส่วนตนโดยแท้ นอกจากคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารต้องได้รับความไว้วางใจจากสภา ตามหลักการปกครองแล้ว คณะรัฐมนตรี ซึ่งหมายถึงนายกและรัฐมนตรีแต่ละคนยังต้องได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากสาธารณชน
หรือประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง
อันเป็นความเชื่อถือและไว้วางใจในทางความเป็นจริง นั่นแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่ากรณี ถ้าประชาชนไม่ไว้วางใจน้ำตรีต้องรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ย้ำว่ารัฐธรรมนูญมีเจตนาสำคัญ
รัฐ ในการป้องกันบุคคลที่ปราศจากคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลเข้ามามีอำนาจในการบริหารปกครองบ้านเมือง
ซึ่งเป็นคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามสำคัญตามกฎหมายที่เขียนเพิ่มขึ้นมาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ บัญญัติไว้เพิ่มลักษณะต้องห้าม แม้นายกจะวินิจฉัยเสนอแต่งตั้งบุคคลที่ไว้วางใจ ตามที่ตนเองเห็นสมควรหรือตามคำลองประเพณีทางการเมืองแต่ย้ำว่าบุคคลนั้น
ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอันเป็นข้อกฎหมาย
ดังนั้นนายเศรษฐาทวีสิน จึงเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ หลายท่านฟังมาถึงตรงนี้ พลิกแล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือวินิจฉัยประการแรก ขาดคุณสมบัติเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ ขณะเดียวกัน การโยงใยไปถึงประเด็นต่อมาก็คือผิดจริยธรรมทางการเมืองหรือ ขาดจริยธรรมทางการเมืองร้ายแรงเนี่ยท่านผู้ชม ศาลรัฐธรรมนูญยังระบุว่าที่ผู้ร้องก็หมายถึงสี่สิบสว อ้างว่าการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรี ในการปรับครม.ครั้งที่สอง กฤษฎีกาให้ความเห็นในคราวเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีครั้งแรก เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเท่านั้นหมายถึงวงเล็บหกวงเล็บเจ็ด เคยเป็นข่าวจำได้ไหม
ค่ะ
คือถามไม่ครบอ่ะ
ค่ะ
แต่การเสนอแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีในครั้งปรับคณะรัฐมนตรี ไม่ปรากฏหลักฐานว่านายเศรษฐา ได้สอบถามกฤษฎีกาเกี่ยวกับข้ออื่นเพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และหมายถึงจริยธรรมทางการเมือง คือถามไปเฉพาะอาจติดคุกมา อาจละเมิดอำนาจศาลเป็นคำพิพากษาหรือไม่ประการใดสรุปอย่างนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้น ในคำวินิจฉัยระบุ เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อกฎหมายคุณสมบัติและสถานต้องห้ามของผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี รายใด ตามที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญ ได้รายงานนายกแล้วเพื่อหารือไปกฤษฎีกา เมื่อกฤษฎีกาให้ความเห็นประเด็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามแล้ว น้ำตีปฏิบัติตามความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาต่อไป ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า
การเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีของนายเศรษฐานอกจากการพิจารณาความเห็นและข้อหารือกฎหมายจากองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนายกรัฐมนตรีต้องใช้วิจารณญาณในการคัดเลือกสรรบุคคลที่เป็นที่ยอมรับของวินยูชนว่าน่าเชื่อถือและไว้วางใจด้วย
ศาลรัฐธรรมนูญย้ำว่าการที่นายเศรษฐาชี้แจงว่า
ตนมีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจมีประสบการณ์ทางการเมืองจำกัดไม่มีความรู้ด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์จึงไม่อาจวินิจฉัยได้ว่านายพิชิตผู้ถูกร้องที่สองเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่เป็นข้ออ้างที่รับฟังไม่ได้
เพราะ
หลักเกณฑ์การพิจารณาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและความน่าเชื่อถือไว้วางใจจากสาธารณชนไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายที่ต้องอาศัยความรู้หรือความชำนาญประสบการณ์ที่ต้องศึกษาโดยเฉพาะ
อืม
เพียงความตระหนักรู้ตามมาตรฐานวินยูชนบุคคลทั่วไปก็เพียงพอต่อการวินิจฉัยได้แล้ว
แล้วก็ย้ำว่าข้อที่จริงเกี่ยวกับพฤติการของนายพิชิตชื่นบาน ข้อเท็จจริงปรากฏในคำสั่งศาลฎีกา ล้วนเป็นข้อที่จริงที่สาธารณชนต่างรู้กันโดยทั่วไป ถึงแม้คดีนี้ อัยการจะไม่สั่งฟ้องนายพิชิตกับพวกเป็นคดีอาญาในข้อหาให้สินบน หรือความผิดอาญาอื่น แต่การฟ้องคดีอาญาเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายที่จะกล่าวโทษบุคคลให้ต้องโทษทางอาญา ซึ่งเป็น โทษที่ร้ายแรง แต่มาตรฐานในการพิจารณาว่าจะฟ้องหรือลงโทษอาญาต่อบุคคลใดต้องพิสูจน์ความผิดให้ครบองค์ประกอบความผิด กรณีนี้การที่อัยการสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาไม่ได้หมายความว่าบุคคลนั้น
ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหรือความน่าไว้วางใจทางการเมืองที่
ที่พิจารณาจาก
มาตรฐานของวินยูชน
วินยูชน การกระทำของนายพิชิตซึ่งเป็นเหตุให้ศาลฎีกาลงโทษ เห็นได้ชัดแจ้งไม่สมควรอย่างยิ่ง ผิดไปจากปกติวิสัยที่วินยูชนทั่วไปปฏิบัติเช่น
การนำเงินสดจำนวนสองล้านบาทใส่ถุงมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่ของศาลฎีกาโดยอ้างว่าหยิบสลับกับถุงขนมช็อกโกแลตเป็นพฤติการที่วินยูชนยากจะเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นได้ โดยผู้กระทำการและผู้ร่วมกระทำการเป็นบุคคลที่ผู้ถูกร้องที่สองก็คือนายพิชิตไม่อาจปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำได้
นายเศรษฐาผู้ถูกร้องที่หนึ่งรู้ข้อเท็จจริงดังกล่าวโดยตลอดแล้ว
แต่ยังคงเสนอให้แต่งตั้งนายพิชิตผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีก็คือนายเศรษฐา
จึงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่
ข้อเท็จจริงประการต่อมาใช้เวลานิดหนึ่ง คนปัญญาอุชาชนอุตราการสามนวน อ่าน ข้อที่ผู้ถูกร้องอ้างว่านายเศรษฐา มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมจริยธรรมร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า เมื่อสักครู่เกี่ยวกับซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นที่ประจักษ์หนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่ ต่อไปนี้คือหนึ่งหกศูนย์วงเล็บห้าซึ่งเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง
ค่ะ
อ่ะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปัญญาอ่านว่า ผู้ถูกร้องที่หนึ่งตามข้อกล่าวหาของผู้ร้องคือสี่สิบสว เข้าพบบุคคล ซึ่งผู้ถูกร้องที่สอง ซึ่งเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัว แปลว่าผู้ร้องที่หนึ่งคุณเศรษฐา เข้าพบบุคคลซึ่งคุณพิชิตเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัว น่าจะแปลความว่าหมายถึงคุณทักษิณ
ค่ะ
ผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่สองซึ่งเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัว ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเป็นมูลเหตุจงจะจงใจ
ที่ทำให้นายเศรษฐาต้องการเอื้อประโยชน์ให้บุคคลดังกล่าว
อาบุคคลดังกล่าว ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตามที และหลังจากที่นายเศรษฐาเข้าพบบุคคลดังกล่าวแล้ว
นายเศรษฐานำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่สองก็คือนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี
ทั้งที่
เคยถอนชื่อหรือขอให้ผู้ถูกร้องที่สองนายพิชิตถอนชื่อจากบัญชีเสนอชื่อแต่งตั้งรัฐมนตรีในการแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อหนึ่งกันยายนหกหก
เป็นพฤติการที่แสดงให้เห็นว่านายเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และยัง
และ ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง
รวมถึง
รู้เห็นหรือยินยอมให้นายพิชิตหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของตนให้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีโดยมิชอบ
จึงเป็นการกระทำที่
ถือเอาประโยชน์ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ
และ
เป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม
ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมและเป็นการก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย
ต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และ
เป็นการสมคบสมาคมกับผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
ท่านผู้ชมย้อนกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอ้างอิงข้อกฎหมายตอนต้นอย่างที่ผมบอกไปอ่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับข้อเจ็ดข้อแปดข้อสิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดข้อสิบเก้า มาอยู่ในประโยคนี้แหละ
ข้อที่ผู้ร้องกล่าวอ้างว่า ผู้ถูกร้องที่หนึ่งมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้า โดยกล่าวหาว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลซึ่งบุคผู้ถูกร้องที่สองเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวจึงเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งต้องการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลดังกล่าว และหลังจากผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลดังกล่าวแล้ว ผู้ถูกร้องที่หนึ่งนำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่เคยถอนชื่อ หรือ ขอให้ผู้ถูกร้องที่สองถอนชื่อจากบัญชีเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีในการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นพฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงรวมทั้งรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้ถูกร้องที่สองหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งเพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ถือเอาประโยชน์ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติและเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม เป็นการก่อให้เกิดความเสียเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นการสมคบสมาคมกับผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจ กระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งรู้หรือควรรู้ถึงข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของผู้ถูกร้องที่สองดังกล่าวโดยตลอดแล้ว แต่ยังเสนอแต่งตั้งให้ผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสดงเห็นว่า ผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุสี่ อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งอนุสี่ เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุสี่ และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้า เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งอนุสี่แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วรรคหนึ่งอนุหนึ่ง โดยให้นำมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่งอนุหนึ่ง มาใช้บังคับกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งต่อไป
อ่ะนี่คือโดยสรุปคำวินิจฉัยมติคือห้าต่อสี่ บุดบิดถ้าในแง่จำนวนเสียง คือถ้าหนึ่งเสียงไปอีกทางหนึ่งทางใดผลไปอีกข้างหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่มติก็คือมติและเป็นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ ผลจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่ง เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติสองละเมิดจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรง เป็นข้อที่สอง ผลจากตำแหน่ง และถ้าดูจากคำวินิจฉัยอย่างที่ไล่เรียง เท่ากับขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลย
ค่ะ
กลับมาไม่ได้ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วกลับมา